สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้านี่มีหมอกค่ะ หมอกจริงๆค่ะ ไม่ใช่หมอกเพราะฝน ฝนนี่หายไป 2-3 วันแล้วค่ะ นี่หมอกจริงๆค่ะ หนาวแล้วค่ะ หนาว พอย่างเข้าสู่หน้าหนาว ลมหนาวก็โชยพัดกระหน่ำ Morning Good morning อ๋อแม่ว่าจะไปทำอ๋อ Good morning ขี้เกียจลุกแล้วเหรอ หน้าหนาวแล้วขี้เกียจลุกอ๋อเสียบปลั๊กแล้ว ระบบไฟฟ้ายังไม่เรียบร้อย ค้างอีกจุดเดียว ตรงริมรั้ว <laughs> เมื่อวานไปซื้อไม้ไผ่มา 35 บาท นี่กาแฟเราค่ะ 2 ต้น ของเรามีลูกแล้ว ของเราออกลูกแล้ว <laughs> ทั้งสองต้น สูงด้วย <laughs> คนแก่ชมสวนอีกแล้วค่ะ รอบแรกค่ะ เพลี้ยกระโดดหายเลยค่ะ เอาอะไรต่อไม่อะไรเหลือแกงเหลืออะไรเหลือก็มาสาด ครั้งแรกก็พริกลาบ เดี๋ยวจะทำไว้ จะคั่วไว้ ดอกผักกาดหิน <laughs> ผักกาดหินจากดอยแม่สลอง กับลาบ หอมอะไร เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะลาบ อู้มะเขือออกตั้งหลายลูกค่ะ มะเขือเปราะ 1 2 3 4 5 6 7 ลูก แค่นี้ก็คุ้มน้ำพริก เดี๋ยว 2-3 วันนี้จะตำน้ำพริก น้ำพริกฮาน้ำพริกหนุ่ม อีกไม่กี่เดือนก็จะได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองแล้ว กล้วยไม้ จะซื้อกล้วยไม้ ท่านพญา อู้นี่เม็ดเขาละค่ะน่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ จะได้แจกแล้วค่ะ นี่เป็นเม็ดแล้วค่ะ โอ้โห เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เยอะแยะ เดี๋ยวจะแจกค่ะ ถ้าใครสนใจ ดูใบเขาสิคะ ใหญ่โต เราต้มกินทุกเช้า ชีวิต ความรู้สึก ดีขึ้นบ้างแล้ว แต่ยังไม่ ปกติ แต่ยังไม่ดีเท่าที่ควร คงจะอีกนาน ห่อเหี่ยวอะไรยังไงก็ไม่รู้ วันนี้สั่งห่อนึ่งไก่เข้าไว้ วันนี้เป็นวันห่อนึ่งนะ เจ้าหนึ่งก็ โอ้โห กระเจี๊ยบเราค่ะ ออกลูกแล้ว นี่ปลูกตั้งนานนะคะเนี่ย กว่าเขาจะออกลูกให้เนี่ย อู้ ทางโน้นอีกค่ะ ออกหลายหลายเม็ดเลย มีดอกด้วย ทางโน้นหลาย ทางโน้นเยอะ อือหือ หลายลูก มีดอกด้วย ขยายไม่ได้ โอ้ ขยายไม่ได้ เดือนนี้ทั้งเดือน เดือนนี้เกือบ เกือบเดือนนะคะ ตั้งแต่ต้นกลางเดือนมา ไม่ได้ทำกับข้าวเองเลย ไม่สบายใจ ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆที่บอก <laughs> กระซิบ <laughs> เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะตำส้มแล้ว มีเม็ดกระถิน เดี๋ยววันนี้จะให้น้องสาวจัดการหน้าบ้านเขาให้เรียบร้อย จัดสวนหินสวนอะไรเขา เราเป็นคนที่ทำอะไรจะทำให้เสร็จ ไม่ชอบเห็น ซื้อต้นไม้มาก็ต้องปลูกเลยเราเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปดูกาแฟของลูกก่อน กาแฟกับโกโก้ของลูก แต่ตรงนี้เขาจะอับไปหน่อยนะคะ ติดรั้ว นั่นโกโก้ค่ะ โกโก้ นี่กาแฟเนาะ ต้นเล็ก กาแฟ <laughs> ไม่ได้ตำส้มหลายวัน มะขาม ไว้ใส่ต้มส้ม ต้มยำ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ ชมหมอกกันค่ะ สวัสดีค่ะ